สวัสดีครับ ผมสีแขวพลเก้วเด้อ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนมื้อนี้ โอ้ยบ่เว้าหลายครับมื้อนี้ เว้าแล้วก็เอื้อ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมไปใส่เบ็ดมา เบิ่งนี่ข้องกับแหยังบ่ข้องกับเบ็ดยังบ่ทันได้เก็บอยู่ ได้ปลาเข็งผมเอามาย่างเอือบเกลือเบิ่งมื้อนี้ ผมมาย่างเอือบเกลือ โอ้ คักอีหลี มื้อนี้เดี๋ยวเด้อ ตำถั่ว ตำถั่วครับมื้อนี้ ขอจักบาทก่อน ขอบคุณนะ ขอบคุณ เอือบเกลือแน่ ปอง ใบหยังนี่คือคึดฮอดคนสกลนี่แหละ ใบนี่นะคึดฮอดของคนสกลเลยเด้นี่ คนสกลเขารู้ดี ใส่ผักก่อน หมกหยังหื้อนี่ แซ่บๆ ครับพี่น้อง โอ้ หมกเนื้อตั๊ว คำใหญ่ๆ ก่อน ใส่หมกเนื้อครับ ตำถั่วมัน